สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องคุณยายน้ำมนต์นะคะ วันนี้นะคะ เช้าวันพฤหัสบดีเราได้พาคุณยายมาอยู่ที่ป่านะคะ ตอนนี้ คุณยายรีบใหญ่เลยนะ คุณยายรีบเข้าป่าใหญ่เลยนะ ดูพุง ป่าใหญ่นะคะ ที่นี่คือป่าใหญ่นะคะ แอะแอะ มันกินไม่ได้ <coughs> ไหน น่า ใช่เหรอ
เฮ้ย
ยายรีบ เอามาไอโซแกะจู้นี่
เฮ้ย
ยายหิวมาก
เฮ้ย เฮ้ยมา อ๋อ อ๋อ
ยายรีบนะคะ แม่แม่จ๋า ยายรีบ ยายเอ้ย เดี๋ยวก็ได้เข้าไปกินแล้ว มา ดู นะคะ เข้าป่าไปแล้วนะคะ แม่แม่จ๋า แม่ควานก็ไม่ได้เข้าไปถ่ายข้างในนะคะ เพราะว่านี่นะคะ เอาตัวเล็กมาด้วยนะคะ ก็จะอยู่ที่ถนนนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ชมนะคะ การมาอยู่ป่าของคุณยายเนี่ยนะคะ เพราะว่าการมาอยู่ป่านะคะ ทำให้คุณยายนะคะ ได้ผ่อนคลายนะคะ ได้กินอาหารหลากหลายรสชาติเลยนะคะ นู่นนะคะ พ่อควานเราไปแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่ควานก็ขออนุญาตลงคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ